ความรู้ที่มีนะครับมันจะไม่มีประโยชน์สำหรับเรานะครับถ้าหากว่าเรามาใช้ ในการทำเงินทำงานทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงคิดว่าความรู้ที่เรากำลังศึกษาเรียนรู้อยู่เนี่ย ทำสติดีๆนิ่งๆนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเราทุ่มเทในการศึกษาเรียนรู้ ความรู้เนี่ย มันให้ประโยชน์กับเรากับครอบครัวกับงานกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายชีวิตของเราไหม ไม่ใช่ความรู้นั้นไม่ดีนะครับแต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับเรา ในเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการแต่มันอาจดีสำหรับผู้อื่นก็ได้เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ในโลกปัจจุบันนี้มันจึงมีเป็นแสนแสนล้านล้านองค์ความรู้เลย แต่ว่าเราต้องเลือกให้ถูก เราต้องเลือกให้ชัดว่าเราจะใช้ความรู้ไหนมาใช้ในการขับเคลื่อนชีวิตของเราให้ดีขึ้นเราจะใช้ความรู้ไหนเราจะพัฒนาความรู้ไหนที่จะมาใช้ให้เราทำเงินได้มากขึ้น เราจะใช้ความรู้ไหนนะครับองค์ความรู้ไหนมาพัฒนาทักษะเราในสายงานอาชีพของเราให้มันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรียนสเปซสปะมั่วไปหมดไม่ใช่นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเวลาเราจะต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์และเกิดคุณค่ามากที่สุดเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ที่เราศึกษาเรียนรู้ทุ่มเทจะต้องถูกต้องกับสิ่งที่เราต้องการด้วยครับ